ไหนผม ของที่12ปลูกหรือว่าที่12ให้มันปลูก
โม โม มือกลองเรานะครับวันนี้
ครับผม
หล่อจริง
วันนี้คณะกลองยาวที่ไปกรุงเทพ
ๆ เดี๋ยวไปชมคุณหมอตีกลองกันนะครับ
ดูเลย เงียบ <laughs> เดี๋ยวนะครับ ให้สัก 12 เรือๆ นี้นะครับนะ
Saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ เรียนเชิญร่วมกันกล่าวคำอุทิศผลบุญกุศลตามพิธีกรครับ Idaṃ me
เคยมาเยี่ยม เคยมาให้ความสุข เคยมาให้ความพิทักษ์รักษา ทั้งพระทั้งประชาชนนะ ท่านจึงได้ตั้งปณิธานตอนที่จะขึ้นครองราชย์ว่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 9 เป็นประธาน ได้ชักชวนเพื่อนสนิทมิตรสหาย พ่อค้าประชาชน ข้าราชการทุกหน่วยทุกหมู่เหล่า ก็มีมากมายและมากหน้าหลายตาก็เอ่ยชื่อกันไป ไปหมด พูดง่ายๆ ก็ได้เชิญมาที่ผม ขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จในชีวิตทุกทิวาราตรีกาล การแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ สาธุ
ไป ไป หมอทำอะไร คุณหมอ
นี่ ทางนี้ ทางนี้
ได้ เดี๋ยวก็ไม่เห็นหมอทำงานได้
เอาความ